สวัสดีครับ
ถ่ายคลิป
ขอเที่ยงขอเที่ยงเหรอ ปุ๊บปาก
สวัสดีครับ ผมไพมวลมานะเกียรติไพมวลพญภูมิครับ มื้อนี้ ทีมงานครับอยู่ซอยนี่แหละซอยหมู่บ้านแหละครับเพิ่นกำลังกินส้มตำครับ มาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นกินเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> นี่ครับ อ่ะประธานเชียร์ชัยว่าไงครับ
อร่อยครับแซ่บ
อร่อยแซ่บ
เผ็ด
เราคนใต้นะครับเนี่ยเรา เรากินส้มตำไหมปูปลาร้าเสยเราเราก็ได้แซ่บ
อร่อย
<laughs> แต่นี่แม่บ้านแล้วนั่งอยู่ข้าง
ปลาร้าปลาร้าเป็นตอนตอนนี้อร่อย
แล้วเป็นตอนตอนกันแล้ววะ
เราโฟกัสมาถึงยัง
นี่แหละครับ
คนใต้กินปลาร้า
ไอ้กินใต้กินปลาร้าแล้ววะ
กินได้ทุกที่แล้ว
อ๋อเป็นไงยิงเหมือน
แซ่บ
แซ่บท่าน <laughs> สิอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะท่าน
คนใต้ชอบกินปลาร้าเนี่ยนะ
โอ้
มาค่ะเรือสอง
มาจากไหนฮะ
กลับมาแล้วจ้า
นี่ก็เสียไงเพิ่นครับเนี่ยเสียต้นครับ
เอากินข้าวกันหน่อยแม่อายไม่ ใหญ่ มีส้มตำจ้า
ใหญ่แต่พุงนะพี่
ครับอืม มีปลาดุกย่างครับ
ฝีมือประมัด
ช่วงบ่ายๆ
เข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลยจ้า
อืม นี่
อ่ะคุณจะมาพอดี
อืม
นี่
อืม
เอา
เอาพวกนี้พัดไปยังสันนะ
เอาไปยัง
ไปอีกนะพวกไอ้ปูไปยัง
ก็ไปหลับ ในกะทิกันนะพี่มาทำแค่
โอ้โอเค
อืมอืม
มาเหน่โคกอยู่
อืม
มันไม่กิน เราไปหามาเราถึงคนเดียว เออต้องกินนะ เอ๊ะกินหอม
โอ้ยมา
อ้อยมาต้มตำน้
มากินข้าว
พอไหมน่ะมะละกอผักอีกไหมอ่ะ
น้ำเพิ่มไหมล่ะเอาเราก็มากรอกเพิ่มไหมตามเพิ่มไหม
อะไรกัน มาส้มตำ
นี่ตาม
ประมาณนี้แหละครับพอดีมันเวลามากรุงเทพอะ
เนยไปเอามะละกอออกมาหน่อยอยู่ในตู้อ่ะเดี๋ยว
ตอนอยู่กรุงเทพก็จะกินกันสนุกสนานกันแบบนี้แหละครับ
ตามไปบ้านบ้านญาติ
บ้านแม่ใจ
อยู่อยู่กับแม่นะ
ช่วงนี้พอดีมันมาเที่ยว
แม่
บ้าน
กรุงเทพครับ
มาแล้ว
ญาติไป
มาเยี่ยมญาติครับ
ตักสินซอยสิบมั้ง
ซอยแปด
ซอยสิบไปไปเนี่ย
เอาปื้มไปนู่นเอ้ยป่าไปนู่น
ไม่เปลี่ยน
เอาว่าไหนสิไปแล่นรถเตี่ย
ออกรถออกรถ
โอ้นี่เพิ่นเป็นโบ้ครับนี่
ไปแล้วไปแล้วทำงานแล้ว
ไปแล้วติ
ผู้ใดอยากไปเที่ยวกรุงเทพกันเอิ้นเอา
<laughs> สิไปทางไหนก็ได้ติ
สิไปซอยไหนสิพาไปส่ง
เออ อันนี้แหละครับ ไปสุทินแล้วก็แล่นโบ้ครับม้วนกันขั้นนี้ก็ได้ครับ
ไปอย่างเดียว
อืม
หืม
วิ่งรถเหรอ
อืม
วิ่งรถ ไม่มีอะไรแล้วนี่
<laughs> หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านครับ นี่แหละก็สิมีหยังก็กินกันจั่งซี้ล่ะครับ
ถึงไหมนะพี่วินโห
ไอ้ป้าแมว
ตาย
เออก็ตายแมวนะ
แมวว่าผัว
อากาศกรุงเทพก็เย็นสบาย
ไปละไปละ
เดี๋ยวก็ตีกันตาย
บ่ร้อน
เรียกสอง
บ่หนาว
ชื่อ
เย็นแบบสบายๆครับ
งานงอก
ว่าอะไรไหนวะ
โอ้โทษโทษโทษ
ส้มตำถาดใหญ่ๆครับ
เหลือสองเปล่า
เหลือสองเนี่ยลูกอีกลูกหนึ่งเหลืออีกสองลูกใช่ไหมลูกนี้ก็เหลืออีกสองว่ะ
เหลืออีกลูกไหมอะไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
พอดีไปมวนมีโอกาสมาเล่นกรุงเทพก็เลยมา
ไม่รู้หรอกไม่เป็นไรหรอกเหลือกี่ลูกก็เท่านั้นแหละเธอ
ถ่ายเอาคลิปเพิ่นครับเพราะว่า เมื่อก่อนไปมวนก็อยู่นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลย
ต้องไปหาที่ปอกบ้างนะแผลคมดี
มีหยังไงเฮ็ด กินกันครับ
เรื่องน้องอ้อยมากินข้าว
อืมเดี๋ยวจะได้ตำเพิ่ม
ที่ประมาณนี้แหละครับ เมื่อก่อนไปมวนอยู่กรุงเทพก็ม่วนกันจั่งซี้แหละครับมีหยังก็กิน หาอยู่แนวอยู่แนวกินกินกันจั่งซี้แหละครับ
รหัสทำสังฆทานเสร็จสับเดินมาร้องไห้
ขึ้นมาของเย็น
ไอ้แล้วก็อะไรอะไรวะเขาแค่มาต่อบุญโลกไม่มีอะไร
ลงวัน เด็กพวกนั้นมาหมดแล้วเหรอ
ยังยังไผบ่ทันได้มาบัดนี้
ปื้มอ่ะปื้มก็มาแล้วใช่
โอ้ยังปึ้ม
อืมอยู่ในบ้านแล้วเดินมา
ไหมพี่ปุ๊ก
อ่า
พร้อมไฟ
อ๋อเหลือแต่พี่ก้องไปนู่น
แล้วตกลง ปลื้มน้องน้องปลื้มกินข้าวยังเนี่ย
กล้องไปนู่นไอ้ปะ
ไม่ไหว
อืม
เรียกปื้มมาด้วยหรอ
เผ็ดอะ
เพชรและหญิง
เนี่ยไปตรงนี้นะ
เอามานั่ง
จ้าจ้าจ้าไปไป
ไปดูนี่กันไปดูไอ้ปื้มกัน
ย่างยางต่ำตัวอีกก็แม่ก็แหงนางนิ่มๆอยู่
เอา
ถ้าอย่าไปเก้าอี้หนูมันจะหักแล้วนั่นแหละ
ไฟไม่กินน่ะ
เก้าอี้ใคร
อีหนู
มันนานมันตากแดดมันพองมัน มันกรอบ อืม
หม้องนี้ก็สิเป็นต้นกฐินครับ
อันนี้ก่อนนะจับแขนหน่อย ปลอกแขนรุ่นใหม่ส่งตรงมาจากปารีส
เมื่อก่อน ก็สิเก็บ บักถินถ้ามันแก่ก็เก็บกินกันนำมันแหละครับกฐินนี่ก็ได้
การลืมเก็บ
นี่ก็เกิดโดนแล้วครับเนี่ย ต้นกฐินต้นนี้
น้าอ้อยน้าอ้อยอุ่นเกาเหลาให้ปลื้มอยู่
ก็มัน ผลิตเหมือนพี่ภู
ไป ไปคุยกัน
น่าจะคุยกับป้าแหม่ม
อืม
ส้มตำกันครับส้มตำ <laughs> ไฟม้วนกะ
รอบนึงกี่โมงอ่ะ
กินไปแน่ล่ะครับ
กี่โมงใช่ไหม นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
สามโมง
เออก็ไปสิ พี่ปูยังไม่โทรมาอีก
โทรมาแล้ว
พี่ปู
พี่แกรับสายหรือยังลุงบุญ
ยัง
แจ้งความคน
ลูกสาวพยมวนลูกสาวคนทนคนเดียว
แกจะเมาไหม
ด่ากัน
ที่กันอยู่กรุงเทพครับ
ก็เที่ยงคืนอยู่นะ
หรือว่าวัน
โอ้ไปแล้วประธานเชียร์ไทย
ตองอ่ะเอ้ยลุงตองอ่ะลุงบุญอ่ะแกจะมาวันเว้นวัน
อืม
วันนี้แกกินจนเมา
แกต่อเนื่องไม่ได้ไง
อืม
แล้วแกจะพักวันหนึ่ง
อืมอืมอืม
พักนี่คือแกชัตดาวน์เลยนะปิดเครื่องทุกอย่าง
อืม
เดินไปไหนมาซื้อเป๊ปซี่น้ำแข็ง
ซื้อให้ใคร
ไม่เป็นร้านไหน กินตังทอนแบงค์ย่อยหมดเลยฮะ
ขึ้นก็ไป
สี่ร้อย
ซื้อของอ่ะ
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบห้าบาท
เม่ง
อ่ะแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบหมดเลย ปึงละปึงละร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อย
นี่เดี๋ยวก่อนนี่เก็บไว้ ติดเด็กว่าเอา
สี่ร้อย
แลกมาเพื่อการนี้หรือเปล่าวะ
เออ
ห้าสิบห้าบาทไม่
เสียวกันแล้วครับบัดนี้
บอกจะมีแต่แบงค์ยี่สิบ
บอกแล้วว่าผมมีมาแล้วโหกะติปส่วนตัวแล้วด้วย
เออนั่นเดี๋ยวนะ สนุกสนานกันไปครับโอ้ย
เสร็จแล้วสงสัยเพื่อนไม่ได้ไปเยี่ยมแล้ววันนี้
เออ
ไปเยี่ยมเพื่อนสองคนแล้ววันนี้
ครับ
นี่ไง เจ้าที่ ที่เอามา
เราเป็นประธานเชียร์ไทยครับเนี่ยเชียร์ไทยพาวเวอร์ เมื่อก่อน อ่าที่
ตอนนี้ก็เป็นประธานปากใต้ด้วย
เออเป็นประธานปากใต้ด้วย
สมา
สังคมชาวปากใต้เออ
กรรมการ
เออกรรมการแล้ว
ปากใต้
อะไรหล่น
แล้วกินอันนี้แล้วกินส้มตำไหมครับ แล้วก็กินปัดปลาร้านั่นก่อนโอ้ยว่าสนุก
เอาอีกต้องฝา
ปลาร้า
เออ
เจียวบองเจียวบอง
ไม่เอานะ เออ
ของอร่อย
แล้วชอบกินนั่นน่ะ
ชอบกิน
พูดมาก่อนเลยเฮ้ย
ก็ไอ้ แกงอ่อม
เออกินแกงว่อมไปสั้นดิ แกงว่อมก็แซ่บเป็นบ่ครับประธานไทยทั้งอีสานเขาเนาะ
แจวแจว
แกงทำเป็นด้วย
เออทำเป็นด้วยท่าน
ทำเป็นด้วยแกงอ่อม
เออ แล้วกินน้ำบดแกงว่อมว่อมกบเราก็กินได้ครับ <laughs> ผัด
ได้หมด
ว่อมเราก็กินได้ครับนี่
ลาบเลิกกินได้หมด
อืม
โอ้ฮ้อนแดด
กินได้ทุกอย่าง
ตอนนี้เราก็เกษียณแล้วครับเกษียณออกมาแล้วคือ แล้วก็ไปไปมาๆแล้วครับ ลงไต่เนี่ย
เดี๋ยวมันก็
นี่เนี่ยครับ
เสีย
นี่แหละครับ เอ๊ะครับ ทางไกลดีทางไกลดีทางประเทศดีครับ
พริก
เสียบๆครับ
ฮะ
อื้อหือ
แช่ไว้ตั้งแต่ก่อน
เนี่ยไม่มีเสื้อใส่
นี่แหละครับโอ้ใส่บกกอกเป็นแต่แซ่บดีครับ
เอาไปแช่
กอกหมูยอครับอืม พอดีม้วนสิ นำเบิ่งนี่แหละครับตอนบกกอกนี่แหละครับ หือ เป็นไงครับลองมือกัน เอา ลองมือนะครับด้วยว่าเป็นยังไง
เล่นกับตะวันเลยอ่ะ
ครับ
ไปดินั่นน่ะแอ่แอ่อยู่
ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ลาแล้วจ้ะ อิสิริไปนอนแล้วเหรอ
แซ่บไหม แซ่บบ่
โอ้แซ่บครับ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
อืม
อืม
แซ่บอีหลี
เสียตุนมันว่าแซ่บบ่แซ่บครับ
เมื่อกี้ ร้อนร้อนอุ่นๆนะตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะ คนเริ่มมีกินเย็นนะ
แดดมันเริ่มแล้ว
เริ่มจะกินอร่อยแล้ว
ทำไมตั้งแต่มันสิลุกขึ้นออก
นี่ไงมาแล้ว
พอแล้วเหรอ
ยัง ความรักเยอะนะเราลุงสอง
โอ้ยความลับไม่มีในโลก
มีแต่ความรัก
แล้วไปกินนะ
มีแต่ความรัก
นั่น
พี่สิ้นตอนนี้เขาอยู่แก๊งแม่บ้านแล้วลุงสอง อย่าให้ออกมาบ่อยนะออกมาบ่อยอ่ะ
นี่ครับ
ไม่เคยมีความลับ มีแต่ความรักที่ให้กันทุกวัน
ไม่ต้องรู้เพราะคุณถึงว่าแย่ถึงบ้านน่ะ
โอ้ยหัวเขียว
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เวียดนามสองนัดชนะสองนัด
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
เป็นน้ำ
เอ้า ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเด้อ ภาพไหนมาบ่เหมาะบ่ควร บ่เหมาะบ่สนบ่ออกมาบ่เหมาะบ่สมไปม้วนขอโทษขออภัยหลายครับ
ไม่รู้เนี่ย
กินเลย
มื้อนี้ทีมงานเพิ่น ดีญาติๆน้ำกันครับอยู่หมู่บ้านแหละครับกินส้มตำครับ
มันถูกว่า
เอาคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับกดบัตรกระดิ่งให้เด้อกดติดตามให้ผมนะครับ
ที่บ้าน
เอาคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม